บริการเติมเหรียญแมวเติมเร็วเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกม ใช้เพียงแค่ UID ต้องนี่สิ Majestic Shop นะครับ พิมพ์ Line ID @MajesticShop และทักร้านได้เลย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Banksup เนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่เซิร์ฟซีอัปเดตอาชีพ Nidhogg เข้ามานะครับ ซึ่งต่อจากพีชคลาส4คุณจำเป็นจะต้องมีพีชคลาส4ใน ID นะครับ ถึงจะสวิตช์ได้ เดี๋ยวตอนนี้ช่วงแรกเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า Nidhogg damage นะครับจะเป็นยังไง ซึ่ง Nidhogg เนี่ย สามารถเล่นได้ทั้งสาย damage และสาย sup นะครับ สาย sup จะอยู่ในช่วงหลังเนาะผมจะเอาพีช sup ของผมนี่แหละสวิตช์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาย damage กันก่อนนะครับ สาย damage แน่นอนว่ามันก็ต้องใส่ของเหมือนเจนอสนะครับ นี่ก็คือของที่เป็นเจนอสผมใส่นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ตามนี้เสมอไปนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆว่า มีแบบไหนที่ทำให้ damage แรงๆก็ใส่ได้เลยนะครับผม อ่ะเมื่อเรามีบัตรสวิตช์อาชีพนะครับคลาส4อยู่แล้วพร้อมกับมีพีช คลาส4อยู่ใน ID นะครับ หน้าต่างของอาชีพ Nidhogg ก็จะขึ้นให้กดบัตรแบบนี้นะครับ ก็กดไปเลยนะครับอ่ะเปลี่ยนทันที นะครับ ผมก็จะได้ทั้งทรงผมแล้วก็แฟร์อาวุธนะครับ ที่เป็น ของตอนสวิตช์เลยนะครับได้เลือด30เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของร้านค้าแมวกันก่อนนะครับ ร้านค้าแมว นะครับจะมีกล่อง แน่นอนว่าทุกครั้งที่ฮีโร่คลาสเข้าใหม่มันจะมีกล่องแบบนี้นะครับ ก็คือกล่องราคา 198 แมวนะครับผมซึ่งในกล่องจะบรรจุไปด้วยขวด job ตันนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจเก็บ job ตามมาด้วย บาอาวุธนะครับคาถาวิสาดีสตาร์บวก10นะครับนี่คือบวก10นะแต่แน่นอนว่ามันเบากว่าคาถาออกนะครับ เราก็จะเอามาขายก็ได้ตีบวกก็ได้หรือ mirror ก็ได้ หรือเก็บไว้ใช้ก็ได้นะครับ ตามมาด้วยใบการันตีออฟ4ส่วนอาวุธนะครับ แน่นอนมันก็จะเป็นรถไล่นะครับผม สุดท้ายก็จะเป็นเหรียญโบราณนะครับ6อันมั้งนะครับ ที่เขาแจกมา ตามมาด้วยสุ่ม rune Nidhogg rune S ให้3อัน S ดาว3อัน ซึ่งไม่การันตีแถว2หรือติดดาวนะครับ อันนี้ต้องแล้วแต่ดวงอ่ะ ก็ซื้อมาเลยนะครับผม เปิดออกมาเป็นนี่ตามนี้เลยนะครับ ยาจ็อบ ใบการันตีแถว4อาวุธนะครับเหรียญโบราณคาถาวิ ตามมาด้วยการสุ่ม rune Nidhogg ให้6อันนะครับ ก็ต้องไปวัดดวงอีกทีว่าจะออกแถว2หรือติดดาวไหมนะครับผม อ่ะก็กดไปนะครับผม จับก็จะตันทันที แน่นอนว่า Nidhogg damage นะครับ status ที่จะนำร่องมาก่อนเลยคือ INT นะครับ Nidhogg เป็นสายเวทปกตินะครับ จะไม่แหวกแนวเหมือนเจนอสนะครับ ก็อัพ INT เต็มนะครับผม อาจจะกระตุกนิดนึง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมื่อ INT เต็มเนี่ย M Attack จะเท่าไหร่นะครับ Nidhogg จะเป็นเหมือนสายเวทปกติทั่วไปเนาะความแรงขึ้นอยู่กับ INT และ M Attack นะครับ skill ติด cri ได้เพราะนั้นก็อัพ luck ก็มีผลนะครับ โอเค ตามมาด้วยอัพ luck นะครับก็กดเต็มไปเลย ในส่วนของค่า DEX เนี่ยก็ต้องมาดูอีกทีว่า skill โจมตีของ Nidhogg เนี่ย เพื่อนๆไร้หลอดหรือเปล่านะครับถ้าไม่ไร้หลอดก็ต้องมาอัพ DEX ลดมันไปนะครับ เพราะ skill โจมตี Nidhogg เนี่ยระยะเวลาล่าอยู่ที่8วินะครับทำไร้หลอดได้ ใครมี relic กิ่งไม้ก็ ไม่ต้องอัพ DEX เลยอย่างผมเนี่ยก็คือไม่ต้องอัพ DEX เลย ก็กด luck เต็มนะครับ INT luck VIT เลยนะครับเหมือน Slayer เหมือน Wizard ได้เลยนะครับ มันจะอาจจะนานตรงนี้หน่อยนะครับเซิร์ฟซีมันจะค่อนข้างหน่วงตรงอัพ skill เนาะ อัพ status นะครับผม โอเคเลือดก็อยู่ที่ประมาณเกือบ500,000นะครับ M Attack ก็แทบจะไม่ต่างกับเจนอสวิสเลหรอกนะครับเพราะมันก็ INT เหมือนกัน M Attack เหมือนกันนะครับ ในส่วนของของสวมใส่ นะครับ แน่นอนว่าอาวุธที่แรงสุดก็คงเป็นคาถา ออกนะครับผมได้ทำการ test ในตอนเซิร์ฟ test แล้วว่าแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อาวุธนี่เลือกได้เลยนะครับแน่นอนเป็นสาย damage จะ damage ตัวเองหรือลิงก์กับเพื่อนเพื่อเชื่อม damage นะครับเสริม damage ให้เพื่อนเหมือนที่เคยรีวิวไปใน skill link ของ Nidhogg นะครับ แน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ดูดเลือดก็ใส่ซีด ขาดเจาะก็ใส่นกดำนะครับเน้นแรงอย่างเดียวเสริมเพื่อนอย่างเดียวนะครับก็ใส่เป็น การหอยก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นแดคูล่าก็ได้เพราะ Nidhogg เนี่ยมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งว่า mana เต็ม skill จะแรงนะครับถ้า mana ลด ไปเรื่อยๆเนี่ย skill ก็จะเบาลงเบาลงเบาลงหรือเราจะไปตั้งค่าให้เติม mana เต็ม100ตลอดก็ได้ แต่ย้ำก่อนนะครับว่า ปริมาณ Nidhogg ปริมาณ SP Nidhogg เต็มถึงจะแรงแต่ไม่เกี่ยวกับการที่ SP หลอด SP เยอะหรือน้อย Max SP เนี่ยเพราะนั้นตานีหรือตานีดาวไม่มีผลนะครับอันนี้ test แล้วเหมือนกัน แว่นมีลายใส่ได้หมดเลยนะครับจะเป็นแว่นใหม่เดือนนี้ก็ได้นะครับที่ตีบอส15เปอร์บวก6แว่น M Pen แว่น Monocle ใส่ได้หมดเลยออฟก็เน้นเป็นเจาะเกาะนะครับ ปากใส่ได้หมดนะครับปากตีบอสปากเจาะแบบนี้ ปากวัวปากอะไรใส่ได้หมดนะครับหลังนี่ก็ มีอะไรก็ใส่ได้หมดนะครับแต่ถ้าเอาแบบว้าวๆเลยก็ต้องเป็นสมุดคลินะครับเพราะเราโจมตีปกติขี้เลยมันไม่รัวเหมือนเจนอสไม่รัวเหมือนวีสเลนะครับเพราะนั้นหวังติดคีจะดีกว่า ปีกธนาก็ใส่ได้นะครับผมแต่ก็อาจจะ หวังผลไม่ได้เท่าสมุดคีนะครับ หางมีหางแรงๆใส่ได้หมดเลยนะครับหางกระต่ายล็อกหางปีเตอร์นะครับผม ส่วนหัวก็แล้วแต่นะครับจะเป็นการ์ดบอสวิก็ได้ หรือจะเป็นการออกฮีโร่ก็ได้การ stun นะครับผม โล่ขาดเจาะ นะครับถ้าขาดเจาะใส่โล่เจาะถ้ามี โล่ damage อย่างโทเทมก็ใส่โทเทมมีตะข่ายก็ใส่ตะข่ายแต่ตะข่ายจะช่วยตรง เรื่องลดไล่ด้วยสำหรับคนที่จำเป็นต้องอัพ deck แต่ก็ลองดูความเหมาะสมหรือของที่เรามีแล้วกันมีอันไหนสุดใส่อันนั้นแล้วกันนะครับ การ์ดอาวุธก็ GO ก็ได้นะครับหรือจะเป็นอาริสดาวก็ได้ในส่วนของโล่นะครับออฟ4ก็เอาเป็นเจาะนะครับผม เสื้อแน่นอนว่าเราไม่ใส่เสื้ออีกานะครับเจ้า Nidhogg skill โจมตี fix เป็นธาตุ dark นะครับเพราะฉะนั้นจะมีเสื้อ2ตัวให้เพื่อนๆเลือกนะครับ ได้ตัวไหนมาใส่ได้หมดเลยนะครับความแรงไม่ต่างกันมากนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเสื้อ M Damage นะครับบวก15 ออฟ4ตัน R ออฟแฝงตัน M Damage 33% นะครับหรือจะเป็นเสื้อตัวนี้ก็ได้เสื้อเสกนะครับ ออฟแฝงเป็น M Pen 15นะครับแล้วก็เมื่อบวก15ติดได้ M Attack รวม16เปอร์แถมมีเจาะให้ด้วยเพราะฉะนั้นเราแทบจะแบ่งแยกได้เลยนะครับว่าเสื้อตัวนี้เหมาะกับคนขาดเจาะขาด M Pen นะครับเสื้อตัวนี้สำหรับคนที่เจาะล้นถึงจะใส่ได้นะครับผม การ์ดก็ แล้วแต่เลยนะครับมูนักดาวการ์ตีบอส 10% หรือโบตาต้านะครับ ถ้าคุมสายเวทมีอยู่ตัวเดียวนะครับผมก็จะคือ ลืมแนะนำเสื้ออาจจะเป็นลดไล่ก็ได้นะครับแต่สำหรับคนที่ ลดไล่ยังขาดจะได้ไม่ต้องไปอัปเดตนะครับ ถ้าคุมสายเวทมีตัวเดียวก็คือ Classical Robe Classic Robe นะครับผม ก็จะใส่เป็นเอาแฝงก็จะเป็น M Damage 8% หรือจะใส่การ์ดเป็น ตีบอส5เปอร์นะครับหรือแม้แต่จะเป็น การ์ด Happy Down ก็ได้นะครับผม รองเท้าก็รองเท้า M Pen ก็ได้หรือรองเท้า M Damage ก็ได้ Damage ต่างกันไม่เยอะนะครับผมออฟแฝงออฟ4ก็จะเป็น ออฟแมวก็จะเป็น M Damage นะครับผม การ์ดก็ ถ้าสายเวทจ๋าๆ damage จ๋าๆก็คงต้องเป็นค้างคาวดาวหรือถ้าเน้นวิ่งอยากวิ่งแรงอยากวิ่งเร็ววิ่งไวนะครับ Moonlight ดาวฟุตดาวหรือแม้แต่เอ็ดการ์ก็ใส่ได้นะครับผม ประดับก็จะมีให้เลือกอยู่3วงนะครับ มีประดับ M Pen เนาะบวก ออฟแฝงบวก M Pen 9% นะครับ มีประดับขาดเจาะนะครับ แหวนตัวนี้เนาะทางขวามือนะครับ Ring of Radiance ออฟแฝงก็จะเป็น M Attack 15 เปอร์แล้วก็เพิ่มเจาะ 15 เปอร์ที่บวก 15 สุดท้ายก็จะเป็นแหวนดอกไม้นะครับ มีตัวอย่างไหมนี่ แหวนดอกไม้ก็จะเป็น M Attack 30% นะครับ บวก 15 ได้ 15%แล้วก็เอาแฝงเป็น M Attack 15 เปอร์นะครับผม ตัวนี้นะครับ ขาดเจาะใส่ Ring of Radiance นะครับ เจาะล้นแล้วนะครับ จะเลือกใส่เป็นดอกไม้ หรือ M Pen ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆขาด stat ส่วนไหน นะครับ การ์ดก็ เน้น damage ก็คงจะเป็น หมาฟ้าธรรมดา นะครับ หรือหมาฟ้าดาวหมีดำดาวนะครับ หรือขาดเจาะก็ใส่ไฟวิดดาวก็ได้นะครับ เพราะอย่าลืมว่าเราเล่นเป็น Nidhogg สาย damage เราเหมือนเจนอสเหมือนวิเหมือนสเลทุกประการเลยนะครับ ในส่วนของ skill นะครับ skill Nidhogg ก็จะมีเพียงแค่อันนี้ครับผม skill heal นะครับ สาย damage ก็สามารถ heal แรงได้นะครับ เพราะมันยึดความแรงตาม INT นะฮะ skill โจมตีเพียงอันเดียวของ Nidhogg เลยนะครับ ก็คือ skill โจมตีเป็นธาตุมืดนะครับ ต่อมาเป็นลิงก์เดี่ยวนะครับ ลิงก์เดี่ยวจะบวก all stat ให้เพื่อนที่เราลิงก์ด้วย นะครับ นั่นก็คือบวก 20 นะครับผม แล้วก็ อยู่นานถึง 5 นาที ลิงก์เดี่ยวจะอยู่ถึง 5 นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ทำให้ Nidhogg เดินไปแล้วเปิดวงสำหรับชุบ แล้วก็อมตะ ถ้าลิงก์เพื่อนด้วย skill ลิงก์อันนี้นะครับ เพื่อนก็จะได้อมตะ แล้วก็ชุบไปด้วย ชุบได้อยู่แล้ว แต่จะได้ผลของอมตะเพิ่มเข้าไปนะครับผม อันนี้คือ skill สำคัญเลยสำหรับ Nidhogg สาย damage ที่ต้องการเสริม damage ช่วยเพื่อนนะครับ heal พอเรากดลิงก์เนี่ย heal ก็จะส่งผลถึงเพื่อนนะครับ อมตะก็ส่งผลถึงเพื่อน รวมถึง skill เพิ่ม ลด R ลด damage ก็จะส่งผลถึงเพื่อน เพราะมันคือการลิงก์เชื่อมนะครับผม สุดท้ายก็จะเป็นลิงก์หมู่นะครับ ลิงก์หมู่จะอยู่แค่ 6 วินาที ก็คือเปิดได้แป๊บเดียว เพื่อนในตี้ก็ต้องรุมบอสหรือ MVP ตัวนั้นนะครับผม ส่วนเจ้านี่นะครับ อย่างที่บอกเป็น skill ที่มีระยะเวลาล่าอยู่ 8 นาที 8 วินาทีนะครับ โจมตีเป็นธาตุ dark skill ลงพื้นแต่ไม่ติด land นะครับผม แต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆสามารถทำให้ skill call เนี่ย ทุกอาชีพ hero class จะมี skill นี้หมดเป็น passive ผมเรียกว่า skill call นะครับ เมื่อไหร่เพื่อนเพื่อนทำให้ skill call ตรงนี้เป็นเลเวล7เมื่อเพื่อนๆใช้ skill link เนี่ยลิงก์กับใครสักคนในตี้ที่เขาเป็นตัว damage เมื่อเขาโจมตีรัวหรือเร็วแค่ไหนนะครับ ถ้าเรามี skill call เวล7นะ เจ้าลำแสงอันนี้ก็จะออกเร็วตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปตัวอย่างให้ดูตอนแนะนำ Nidhogg สาย damage จบนะครับผมอ่ะ ก็จะใส่เป็น skill โจมตี heal นะครับ ใส่ตามนี้เลยก็ได้ลิงก์เดี่ยว อมตะชุบนะครับลด damage รวมไปถึงลิงก์หมู่นะครับผม auto ก็อาจจะใส่เป็นโจมตีก็ได้นะครับผมหรือจะไม่ใส่กดมือก็ได้ นะครับ ตามมาด้วยอ่ะสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ rune นะครับ ในส่วนของ mirror กับ relic เนี่ยอาจจะไม่แนะนำนะครับ มีอันไหนก็ใส่นั้นได้เลยนะครับ ที่เราเหมือนใส่แบบเจนอสวิทะเลใส่ได้เลยนะครับผม เรื่องของ rune นะครับ rune Nidhogg นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด S ดาว3 S 3นะครับอ่ะ เราก็จะมาแนะนำตามนี้เลยนะครับ ย้ำว่าเน้นออกแถว 2 ให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปตามหาแถว 2 ที่มีแถว 1%สูงๆนะครับ เพราะ Nidhogg สาย damage เราคาดหวังช่วยเพื่อน ทำ damage และเน้นออก skill call เวล7นะครับ ซึ่ง ที่สุ่มเมื่อกี้ก็คือไม่ออกดาวทองเลยนะครับผม หลักๆก็จะเน้นที่ rune อันนี้นะครับ rune S ธรรมดาเพิ่ม M Pen นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าไปตามหาแถว 2 ให้ได้ก่อนนะครับ เพราะนั้น rune นี้ก็จะส่งผลต่อ damage คือ damage เพิ่มค่า M Pen นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม move ทำให้เราเข้าถึงบอสไวขึ้น เดินตามเพื่อนทันนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น skill ฟื้นฟูเลือด อันนี้ไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับ นี้ถ้าจะเป็นของสาย Nidhogg sup นะครับ สามอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น skill โจมตีนะครับ ที่จะเพิ่ม damage ทุก 10 วินะครับ วิเราหาร 10 เท่าไหร่ ลงท้ายด้วย 10 นะครับ จะเพิ่ม damage ให้ skill โจมตี 0.1 ถึง 1%ก็คือสุ่มอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาวิทมาหาร 10 นะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ rune 10 วิเพิ่ม damage อันนี้เป็นของ S down นะครับ S ธรรมดาก็จะเป็นเพิ่ม M Pen กับเพิ่ม Move Speed นะครับผม อ่ะทั้งหมดทั้งมวลก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Nidhogg สาย damage นะครับ ที่เน้น ลงดันล่าบอสก็ได้นะครับ แต่จะติดตรงที่ว่าโดน fix การโจมตีเป็นธาตุมืด รวมไปถึงสามารถลิงก์กับเพื่อนเพื่อเพิ่ม damage ยิ่งเพื่อนโจมตีรัวแค่ไหนนะครับ skill call เวล7นะครับ skill โจมตีสีม่วงอันนี้ของเรานะครับ ผมจะเรียกมันเป็น missile เนาะ มันจะออกรัวตามที่เพื่อนทำ damage ก็เดี๋ยวรอชมตามในคลิปได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวต่อไปไปดู Nidhogg สาย sup กันนะครับ ว่าจะ ว้าวซ่าขนาดไหนนะครับผม ในส่วนของ Nidhogg สาย support นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า status ที่อัพแล้วก็ HP จะเป็นยังไงนะครับผมโดย ผมจะเอาพีทผมนะครับสวิตเป็น Nidhogg นะครับผม อ่ะ แน่นอนว่าถ้าเรามีใบ switch class switch Nidhogg หรือ switch class 4อยู่แล้วเนี่ย โดยการนำอาชีพเก่าหรืออะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพใหม่อาชีพเก่าไปผ่านโคโมโดหรือล้อแล้วได้ใบสวิตมาเนี่ย แต่ใน ID คุณต้องมีคลาส4เหมือนเดิมนะครับต้องมีพระคลาส4ถึงจะสวิต Nidhogg ได้เนาะ ก็ไปที่อาชีพนะครับ สวิตเป็นฮีโร่นะครับผมนี่ Nidhogg เนี่ยอย่างผมมีพีคคลาส4นะครับก็สวิตได้เลย อ่ะเราก็จะได้ทรงผมเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็แฟร์อาวุธ เนาะแล้วก็กดกล่อง นะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา เก็บจ็อบเองนะครับ เหมือนเดิมมาเมื่อเปิดกล่องออกมานะครับก็จะได้รับเป็นจ็อบขวดจ็อบตันนะครับผม ไปการันตีอาวุธออฟ4นะครับเหรียญโบราณคาถาวิบวก10นะครับผม แล้วก็รูนแบบเลือกแบบสุ่มมาให้แล้วเหมือนเดิมนะครับผม รูน S6 S ดาว6อันนะครับ อันดับแรกกดไปเลยจ็อบตันนะครับผม ส่วน status แน่นอนถ้ามันเป็น Nidhogg สาย support นะครับ สิ่งที่มันต้องอัพตันเลยก็คือ วิทนะครับ หลักๆจะเป็นวิทกับ INT นะ สำหรับสาย support นะครับที่จะอัพให้มันตันไปเลย ตอนเป็นพีทเนี่ย HP ของผมมันจะอยู่ที่2 ล้าน 2 ล้าน 1กว่าๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าท่าน Nidhogg เนี่ยจะถึง2 ล้าน 2ไหม อ่ะมี skill heal นะครับก็ต้องอัพ INT ด้วย หลักๆก็จะเน้นที่วิทกับ INT นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเลือดจะเท่าไหร่นะครับผมแล้ว heal จะแรงไหม จะแรงเหมือนสาย damage ไหมนะครับ เลือดพอๆกันกับพีทครับ2,170,000นะครับผม อันนี้เป็นพีทสายเลือดนะครับ def ก็จะอยู่แค่19นะครับ M def ก็จะอยู่ที่ประมาณ1,100พอเราใส่ของแบบ R แบบพีทเลยนะครับก็คือเซตเลือด พีทของผมจะเป็นเซตเลือดทั้งตัวนะครับผม นั้นนี่เขาก็จะเป็นเซตเลือดด้วยนะครับ แน่นอน skill ก็อัพเหมือนกันนะครับผม ก็มี heal เหมือนเดิมนะครับ มี passive มี skill โจมตีแน่นอนว่ามันไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ สาย support damage มันไม่แรงเหมือนสาย Nidhogg damage เพราะมันต้องใส่ของวิหรือ slay นะครับลิงเดียวนะครับผม skill อมตะพร้อมชุบนะครับ skill เพิ่ม reduce นะครับ แล้วก็ skill link หมู่ที่อยู่แค่ 6 วินะครับผม แน่นอนว่าสาย support เนี่ยก็จะโดดเด่นในเรื่องของ skill นี้นะครับผม ลด damage จากศัตรู 60 เปอร์นะครับ เดินได้แบบชุบได้ heal ได้ชุบได้แล้วก็อมตะตัวเองได้ แล้วก็ถ้าลิงก์ก็จะอมตะเพื่อนด้วยนะครับผม รวมไปถึง heal นะครับ heal เนี่ยถ้าออก rune heal ได้เนี่ยก็จะมี carry แถมมาด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม skill call ตรงกลางนะครับ เน้นให้ได้ เต็มที่ก็น่าจะแค่ 4 ก็ได้นะครับ จะเป็นสาย support เพราะมันจะทำให้ skill ไอ้ passive อันเนี้ยนะครับผม เพิ่ม reduce อีก 20 เปอร์ นะครับ อ่ะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสาย support อ่ะมาลองดู ความแรงของ heal กันนะครับ แน่นอนว่าสาย sup ก็จะเป็น heal ชุบอมตะนะครับ หลักๆก็ reduce link เดี่ยว ลิงก์หมู่ นะครับ ก็ใช้แค่นี้เพราะ skill โจมตีมันแทบจะไม่แรงเลยนะครับ แต่ใส่มาก็ได้เพราะยังไง skill นี้เขาก็มีอยู่แค่ 6 อันนะครับผม อ่ะมาลองดูกันตอนนี้ยังไม่มี rune นะครับ อยู่120,000นะครับผม มีเพิ่ม reduce มีหลอดไล่นะครับ มีชุบ กับอมตะนะครับผม ชุบกับอมตะจะมีระยะเวลาล่าอยู่ที่ 5.5 นะครับ แล้วก็ skill reduce จะมีระยะเวลาล่าอยู่ที่ 5.0 เพราะนั้น skill ที่ไล่นานสุดจะเป็นชุบอมตะ นะครับผม 5.5 เราขาด 2.8 นะครับ คูณ 3 เข้าไป ผมก็ใช้เยอะอยู่นะครับ คูณ 30 เข้าไป 2.8 อันดับแรกก็คือ 60 ก่อน นะครับ 1 วิเท่ากับ 30 เด็กนะครับ ขาด 2.8 2.8 วิ ก็ 30 2 วิก็ 60 นะครับ 8 วิข้างหลังอีก 24 ก็เป็น 84 อ่ะโอเค ไลท์หลอดหรือยัง ไลท์หลอดแล้ว อมตะไลท์หลอดได้ไหมอมตะน่าจะไลท์หลอดไม่ได้นะครับมีฟิกแคสอ่ะไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ save ได้เลย เราก็จะได้ Nidhogg สาย sup นะครับที่มาจากพีทก็คือเลือดแทบไม่ต่างกันนะครับ def M def ก็แทบจะพอกัน ที่มันน้อยเนี่ยเพราะผมใส่กังขานะครับ แต่เราก็ต้องมาลองดูกันว่า เมื่อพีท sup เนี่ยกลายเป็น Nidhogg sup จะพิวขนาดไหนอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆแล้วกันว่าจะเอาไปใช้ยังไงไม่ว่าจะเป็น PVP GVG หรือ 66 นะครับ หลักๆก็จะมีแค่ skill heal นะครับ skill ลด damage นะครับ skill ชุบ บวกอมตะเดินได้ถ้าลิงก์กับเพื่อนนะครับแล้วก็ skill link แบบนี้ อ่ะในส่วนของ rune นะครับ ก็คงเหมือนสาย damage นั่นแหละก็คือ หาให้ได้ออกแถว2ให้ได้แล้วกันนะครับแถว1ก็เน้นเปอร์เซ็นต์เยอะๆไว้ นะครับอ่ะโอเคไงก็ ประมาณนี้ละกันสำหรับ Nidhogg ทั้งสาย sup และสาย damage นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับจะลงทั้งทาง YouTube ของเพจและก็ Facebook เพจด้วยนะครับผม ไงก็ขอบคุณและชม stream นะครับสวัสดีครับ